สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานของกองความปลอดภัยแรงงานประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ถึง 3 มีนาคม 2566 เราไปเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ วันจันทร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จป.คอนเน็ก ครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นช่องทางในการสื่อสารระหว่างภาครัฐและเครือข่ายความปลอดภัยในการทำงานในแต่ละพื้นที่ เพื่อขับเคลื่อนความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของประเทศไทย ให้ครอบคลุมทุกภาคส่วนกิจกรรม ประกอบด้วยการเสวนาในหัวข้อเรื่อง แนวทางการประเมินความเสี่ยงสำหรับกิจการก่อสร้าง โดย นายสรณะ มาธิวัฒน์ หัวหน้าแผนกความปลอดภัยภาคสนาม บริษัท 27 วิศวกรรม จำกัด และแนวทางการบริหารจัดการการดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน รวมทั้งการดูแลผู้รับเหมาก่อสร้างและบุคคลภายนอก โดยนายอาทิตย์ พลเที่ยง นักบริหารความปลอดภัยขั้นสูง และอดีตผู้จัดการฝ่ายความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสิ่งแวดล้อม บริษัท CPF ประเทศไทย จำกัด มหาชน โรงงานผลิตอาหารสัตว์บกหนองแค
และในเวลาเดียวกัน นายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็นต่อข้อเสนอเชิงนโยบาย เพื่อระบบการเฝ้าระวังและรับมือภาวะฉุกเฉิน ด้านสาธารณสุขสำหรับสถานประกอบการ โรงงาน โดยมอบหมายให้ นายทวีสิทธิ์ บุญธรรม รักษาการในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมประชุมผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล โดยมีนายแพทย์ปรีดา แต้อารักษ์ รองเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ เป็นประธานการประชุม การประชุมดังกล่าว เพื่อรับฟังความคิดเห็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อนำมาปรับปรุงและจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย เพื่อการพัฒนาระบบการเฝ้าระวังและรับมือภาวะฉุกเฉิน ด้านสาธารณสุขสำหรับสถานประกอบการโรงงาน
ต่อจากนั้นผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานการประชุมหารือเกี่ยวกับกฎกระทรวงการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน พุทธศักราช 2565 ร่วมกับสมาคมโรงแรมไทย ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล โดยการประชุมดังกล่าวเป็นการประชุมหารือแนวทางการปฏิบัติตามกฎกระทรวงการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน พุทธศักราช 2565 และกฎกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
เวลา 13 นาฬิกา ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน มอบหมายให้นายทวีสิทธิ์ บุญธรรม รักษาการในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ 2/2566 โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยผู้บริหารกรม เข้าร่วมประชุม โดยเป็นการประชุมเพื่อพิจารณาแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายกรมในด้านต่างๆ
ต่อจากนั้นเวลา 13:30 น.ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมประชุมคณะทำงานสรรหาและลงทะเบียนผู้เข้าสัมมนางานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งชาติ ครั้งที่ 35 ประจำปี 2566 ครั้งที่ 1/2566 โดยที่ประชุมพิจารณาและกำหนดแนวทางการดำเนินการจัดงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งชาติ ครั้งที่ 35 ประจำปี 2566 และสรุปแนวทางการดำเนินงานตามหน้าที่รับผิดชอบ
วันอังคารที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน มอบหมายให้คณะทำงานเฉพาะกิจ ตรวจสอบอุบัติเหตุ อุบัติภัย หรือการประสบอันตรายจากการทำงาน กรณีร้ายแรง กองความปลอดภัยแรงงานเข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ แขนปั้นจั่นหอสูง หักหล่นทับลูกจ้างเสียชีวิต ณ สถานที่ก่อสร้างอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน โดยบริษัทกิจการร่วมค้า ไอทีดี ซีอาร์อีซี จำกัด โดยมีนายเกริกไกร นาสมยนต์ ผู้ตรวจราชการกรม กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นหัวหน้าคณะ ทั้งนี้พนักงานตรวจความปลอดภัย ได้มีหนังสือเชิญพบนายจ้างและผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป
ในเวลาเดียวกัน ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน มอบหมายให้ นายกตกิจ หวานมณี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาส่งเสริมและป้องกันด้านความปลอดภัยในการทำงาน ครั้งที่ 3/2566 จัดโดยสำนักงานกองทุนเงินทดแทนผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล ซึ่งที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาการประเมินผลการดำเนินโครงการด้านการส่งเสริมหรือป้องกันเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงาน ประจำปี 2565 ของหน่วยงานภายนอก พร้อมกับทบทวนหลักเกณฑ์การเสนอโครงการด้านการส่งเสริมหรือป้องกันเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงาน
เวลา 13 นาฬิกา ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน กล่าวรายงานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาองค์ความรู้และเสริมสร้างวิสัยทัศน์ ให้กับคณะกรรมการบริหารกองทุนความปลอดภัย คณะอนุกรรมการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง โดยนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้นายสมพศกวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ และให้เกียรติบรรยายเรื่องบทบาทหน้าที่ของกองทุนความปลอดภัย ณ โรงแรมไอบิสสเตย์กระบี่ อ่าวนาง จังหวัดกระบี่ โดยโครงการดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความรู้และเสริมสร้างวิสัยทัศน์ที่จำเป็นเกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านความปลอดภัย ให้กับคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการ และร่วมกำหนดแนวทางการดำเนินงานของกองทุนความปลอดภัย
เวลาต่อมา นายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมชี้แจงแนวทางการพิจารณาเห็นชอบหลักสูตรฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับหัวหน้างานและระดับบริหาร โดยมีนายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน กล่าวรายงานผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ในการประชุมครั้งนี้เพื่อสร้างความเข้าใจให้แก่เจ้าหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้องให้มีความเข้าใจในตัวบทกฎหมายและให้ปฏิบัติไปในแนวทางเดียวกัน โดยวิทยากรจากกลุ่มงานมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงาน กองความปลอดภัยแรงงาน
วันพุธที่ 1 มีนาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นำคณะกรรมการบริหารกองทุนความปลอดภัย และคณะอนุกรรมการ ภายใต้โครงการพัฒนาองค์ความรู้และเสริมสร้างวิสัยทัศน์ ให้กับคณะกรรมการกองทุนความปลอดภัย เข้าเยี่ยมชมวิถีชุมชนบ้านเกาะกลาง อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยนายสมพศกวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน โครงการดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความรู้และเสริมสร้างวิสัยทัศน์ที่จำเป็น เกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านความปลอดภัย ในการเยี่ยมชมวิถีชุมชนบ้านเกาะกลาง ประกอบด้วย การทำผ้าปาเต๊ะ การเลี้ยงผึ้งโพรงเพื่อผลิตน้ำผึ้ง การทำเรือหัวโทงจำลอง และการทำนาข้าวสังหยดอินทรีย์ของบ้านเกาะกลาง ซึ่งเป็นวิถีชีวิตแบบชาวมุสลิมท้องถิ่น ที่มีศิลปะและวัฒนธรรมสืบต่อกันมารุ่นสู่รุ่น เป็นเวลานานกว่า 50 ปี
วันพฤหัสบดีที่ 2 มีนาคม 2566 เวลา 9:30 น.นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน มอบหมายให้ นางจิรภาพร ปานะชาติ ผู้อำนวยการกลุ่มงานเครือข่ายความปลอดภัยในการทำงาน เข้าร่วมประชุม คณะอนุกรรมการยกร่างมาตรฐานในการบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับเครื่องจักร ปั้นจั่น และหม้อน้ำ ครั้งที่ 2/2566 โดยมีรองศาสตราจารย์วิชัย พฤกษ์ธาราธิกูล เป็นประธานการประชุม โดยการประชุมดังกล่าวเพื่อพิจารณาร่างประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเรื่อง หลักสูตรการฝึกอบรมลูกจ้าง ผู้จะทำหน้าที่เป็นผู้ขับรถยก เรื่องหลักสูตรการฝึกอบรม แนวทางการปฏิบัติที่ดี เกี่ยวกับการใช้งานและความปลอดภัยในการทำงาน ของหม้อน้ำ หรือหม้อต้ม ที่ใช้ของเหลวเป็นสื่อนำความร้อน และเรื่องหน่วยงานราชการ หรือรัฐวิสาหกิจที่มีการอบรม หลักสูตรเกี่ยวกับผู้ควบคุมหม้อน้ำ หรือหม้อต้ม ที่ใช้ของเหลวเป็นสื่อนำความร้อน เพื่อให้ร่างกฎหมายที่จัดทำขึ้นสามารถนำไปใช้บังคับได้อย่างมีประสิทธิภาพ
จากนั้นเวลา 13:15 น.ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานเปิดการอบรมหลักสูตรความปลอดภัยในการทำงาน เกี่ยวกับไฟฟ้าเบื้องต้น ภายใต้กิจกรรมของขวัญปีใหม่ พุทธศักราช 2566 Safety Service ยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงาน อบรมความปลอดภัยฟรี 10,000 คน จัดโดยศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 3 นครราชสีมา โดยการอบรมดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความรู้ความเข้าใจในข้อกำหนดกฎหมาย ความรู้ทางทฤษฎีเกี่ยวกับไฟฟ้าเบื้องต้น การป้องกันอันตรายจากไฟฟ้า เพื่อเป็นพื้นฐานสำหรับผู้ปฏิบัติงานและผู้ที่เกี่ยวข้อง ให้เกิดความปลอดภัยในการทำงาน
ในเวลา 13:30 น.นายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะทำงานเตรียมการจัดงานวันสตรีสากล ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 พร้อมด้วยนางสาวกาญจนา พูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และผู้บริหารกรม เข้าร่วมประชุม โดยนายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน มอบหมายให้ นายกตกิจ หวานมณี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยคณะทำงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ที่ประชุมร่วมกันพิจารณารายงานความคืบหน้าในการเตรียมงานของคณะทำงานเตรียมการจัดการวันสตรีสากล พร้อมมอบหมายเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบงาน รวมทั้งรับทราบการนำเสนอรูปแบบการจัดงานและตกแต่งสถานที่วันสตรีสากล ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566
วันศุกร์ที่ 3 มีนาคม 2566 เวลา 8:45 น.นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานเปิดการอบรมหลักสูตรการเรียนรู้เรื่องผู้ช่วยเหลือในที่อับอากาศ ภายใต้กิจกรรมของขวัญปีใหม่ พุทธศักราช 2566 Safety Service ยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงาน อบรมความปลอดภัยฟรี 10,000 คน จัดโดยศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 3 นครราชสีมา โดยการอบรมดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กำหนดในข้อกฎหมาย รวมทั้งทักษะที่จำเป็นในการทำงานอย่างปลอดภัย ตามขั้นตอนการเป็นผู้ช่วยเหลือในที่อับอากาศได้อย่างถูกต้อง
ต่อจากนั้นเวลา 9 นาฬิกา ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2565 ของสมาคมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมบรรยายพิเศษเกี่ยวกับ แนวทางการประยุกต์ใช้กฎหมายความปลอดภัยสู่การบริหารจัดการตามบริบทขององค์กรธุรกิจอย่างยั่งยืนให้แก่สมาชิกของสมาคม โดยการประชุมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อแถลงผลงานและติดตามผลการดำเนินการ รวมทั้งประเด็นปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการของสมาคมในรอบปีที่ผ่านมา และดำเนินการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารชุดใหม่
และในเวลา 10 นาฬิกา ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน มอบหมายให้นางจิรภาพร ปานชาติ ผู้อำนวยการกลุ่มงานเครือข่ายความปลอดภัยในการทำงาน ให้การต้อนรับคณะผู้แทนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สำนักงานใหญ่ ในการซักซ้อมความเข้าใจสำหรับการเข้าร่วมโครงการสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่น ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช 2566 โดยที่ประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการพิจารณาคัดเลือกสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่น ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช 2566 และวิธีการสมัครพร้อมแนบไฟล์เอกสารผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสถานประกอบกิจการที่สมัครเข้าร่วมโครงการ ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารของกองความปลอดภัยแรงงานกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน